JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกันกับคุณครูส้มอีกเช่นเคยนะคะ เราจะยังอยู่กันนะคะที่เรื่องคำนะคะที่มีพยัญชนะและก็สระที่ไม่ออกเสียงนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ คุณครูได้ให้การบ้านไปใช่ไหมคะ วันนี้เรามาเฉลยการบ้านกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่านักเรียนเนี่ยจะตอบถูก กันหรือเปล่า ไปดูกันค่ะ การบ้านนะคะ คุณครูนะคะให้นักเรียนนะคะ แต่งประโยคจากคำต่อไปนี้และเขียนคำอ่านใช่ไหมคะ อ่ะข้อที่1นะคะ เมตร อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าเมตรนะคะ ต่อไปค่ะ จะแต่งประโยคได้ว่าอย่างไร อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างประโยคของคุณครูนะคะ ใครที่ไม่ได้แต่งเหมือนคุณครูก็ตอบถูกนะคะ ถ้ามีประธาน นะคะกริยา ก็ตอบถูกค่ะ อันนี้นะคะคุณครู แต่งว่า พี่สาวสูง 168 เซนติเมตร ต่อไปนะคะ ประวัติค่ะ ประวัตินะคะ อ่านว่า ประวัติ นะคะหอวอะดอวัดนะคะ เด็กๆค่ะ แต่งประโยคได้ว่า ฉันเขียนประวัติส่วนตัวส่งคุณครู อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างนะคะ ประโยคของคุณครูนะคะ ต่อไปคำว่าเป็นมิตรค่ะ เป็นมิตรอ่านว่าเป็นมิตร นะคะ แต่งประโยคได้ว่า เพื่อนของฉันเป็นมิตรกับทุกคนนี้ก็เป็นตัวอย่างประโยคนะคะ ที่คุณครูแต่งขึ้นนะคะ ถ้าเด็กๆนะคะไม่ได้แต่งเหมือนคุณครูไม่เป็นไรค่ะ ถ้ามีประธานกับกริยานะคะ ก็คือตอบถูกนะคะเด็กๆค่ะ ต่อไปนะคะคำว่าสามารถค่ะ สามารถอ่านว่าสามารถ แต่งประโยคได้ว่า พ่อของฉันสามารถทำอาหารได้ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะที่เด็กๆเนี่ยจะถูกหรือจะผิดนะคะ อยู่ที่คำอ่านค่ะคำอ่านนะคะต้องเขียนให้ถูกต้องนะคะ แล้ว แต่ว่าการแต่งประโยคนะคะ ไม่ต้องแต่งตามคุณครูก็ได้ อันนี้เป็นตัวอย่างของคุณครูนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรา ทบทวนกันสักหน่อยนะคะเด็กๆค่ะ จากครั้งที่แล้วนะคะที่คุณครูได้บอกไปเนาะว่าจะมี คำนะคะที่จะมี พยัญชนะนะคะที่ไม่ออกเสียงนะคะก็จะมี2ตัวนั่นก็คือรอเรือกับหอหีบใช่ไหมคะก็จะมีคำว่าสามารถนะคะอ่านว่าสามารถ ปรารถนาอ่านว่าปรารถนา ต่อไปนะคะเป็นตัวหอหีบนะคะก็จะมีคำว่าพรหม นะคะอ่านว่าพรหม แล้วก็พรามนะคะอ่านว่าพรามนี่ก็จะเป็นตัวหอหีบนะคะ เหล่านี้นะคะจะเป็นสระนะคะที่ไม่ออกเสียงจะมี2ตัวค่ะนั่นก็คือตัวรอเรือแล้วก็หอหีบค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นสระที่ไม่ออกเสียงกันบ้างเนาะก็จะมีสระอินะคะกับสระอุมี2ตัวเหมือนกันค่ะสระอิกับสระอุนะคะเช่นคำว่า ขัดสมาธิคำนี้นะคะจะเป็นสระอินะคะแต่เราจะไม่ออกเสียงสระอินะคะ คำต่อมาค่ะคำว่าบัญญัติ บัญญัติคำนี้นะคะก็มีสระอิแต่ไม่ออกเสียงสระอิค่ะ คำต่อมานะคะคำว่าเมนค่ะเมนนะคะอ่านว่าเมนเนาะเราจะไม่อ่านเมลุนะคะ ต่อไปค่ะเหตุค่ะเหตุอ่านว่าเหตุนะคะ อันนี้ก็เป็นการทบทวนนะคะเด็กๆค่ะจากครั้งที่แล้วเนาะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาฝึกสะกดคำนะคะ คำแรกนะคะคำว่าเกียรติค่ะ กเอียรอตออิ เกียรติ อ่านว่าเกียรติ พิจิตร พออิพิ จออิตอรอจิต พิจิตร เห็นไหมคะว่าจะไม่ออกเสียงรอเรือเนาะข้างหลังนะคะ สามารถ สออาสา มอารอถอมา สามารถ กระเสด กเกษตรกสเอตรอเกษตร ต่อไปนะคะ สมัคร สมอะ ขอรอสมัคร รสชาติ รอโอสอรส ชออาตออิชาติ รสชาติ อุบัติเหตุนะคะ ออุอุ บอะตออิบัติ หอเอตออุเหตุ อุบัติเหตุ นี่นะคะก็จะเป็นการอ่านสะกดคำในวันนี้นะคะ เมื่อเราฝึกสะกดคำกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำกันค่ะ กิจวัตร มีบัตร ร่มฉัตร ปีนักษัตร สูตรคูณ ยุรญาต ปรารถนา สามารถ เป็นมิตร จังหวัดพิจิตร บุตรสาว พระเนตร ปฏิบัติ ประสูติ จักรเย็บผ้า จักรพรรดิ บัญญัติ สมบัติ ประวัติ อัตโนมัติ อนุมัติ ภัยพิบัติ ขัดสมาธิ รสชาติดี มีเกียรติ ภูมิปัญญา อาสาสมัคร เมรุเผาศพ พบสาเหตุ วันนี้นะคะคุณครูก็มีงานในชั่วโมงให้นักเรียนทำนะคะ นั่นก็คือให้นักเรียนนะคะ เขียนคำอ่านคำต่อไปนี้ ฝึกเขียนคำอ่านไปเรื่อยๆค่ะ นักเรียนจะได้เรียนรู้นะคะ ว่าแต่ละคำเนี่ยอ่านอย่างไรนะคะ ออกเสียงอย่างไร นะ แล้วก็จะได้รู้ว่าคำไหนนะคะที่ ไม่ออกเสียงคำนะคะ ไม่ออกเสียงพยัญชนะแล้วก็สระนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำในชั่วโมงนี้ได้เลยค่ะ คุณครูจะให้เวลา สักครู่หนึ่งนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ ครั้งนี้นะคะก็เติมวันที่ลงไปนะคะ เพราะว่าคุณครูกลัวว่าที่คุณครูไม่ได้เขียนวันที่ให้ คุณครูกลัวว่า2ห้องจะเรียน ไม่ใช่วันเดียวกันนะคะ จะได้ ไม่มีปัญหานะคะในการเขียนวันที่ ก็เขียนวันที่ได้เลยค่ะ วันนี้วันอะไรนะคะ วันที่นักเรียนเนี่ยเรียนนะคะ คือวันอะไร วันที่เท่าไหร่อะไร นะคะ ก็เขียนลงไปเลยค่ะ แล้วก็ลอกโจทย์นะคะ คำแรกนะคะคำว่าพระเนตรพระเนตรอ่านว่าอะไรนักเรียนก็เติมลงไปนะคะ ตักบาตรอ่านว่าอะไรก็เขียนลงไปนะคะ ภูมิใจ อ่านว่า อะไรเอ่ย สมัครงานนะคะ อ่านว่า เครื่องจักรค่ะ มีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันในชั่วโมงนี้ค่ะ ไปทำกันก่อนนะคะ เด็กๆค่ะ ให้เวลา 5 นาทีค่ะ โอเคนะคะ เด็กๆค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปดูเฉลยกันค่ะ เฉลยนะคะ พระเนตรอ่านว่า พระเนตรนะคะ ก็จะสะกดด้วยดอเด็กนะคะ ตัวนี้นะคะจะสะกดด้วยดอเด็กนะต่อเต่านะคะ อยู่ในมาตราแม่กดนะคะ ก็เลยสะกดด้วยดอเด็กเนาะ ก็ให้รอเรือเนี่ยเป็นตัวสะกดร่วมกันกับต่อเต่าไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะคำว่าตักบาตรอ่านว่า ตักบาตรค่ะ ตักบาตรนะคะ เหมือนกันค่ะ บาตรคำนี้นะคะ ก็มีรอเรือแต่เราไม่ออกเสียงนะคะ ก็ให้รวมกับต่อเต่าไปเลยนะคะ เป็นตัวสะกดไปเลยนะคะ แต่เราจะดูที่ต่อเต่า ต่อเต่านะคะ ตัวสะกด อยู่ในมาตราแม่กดนะคะ ก็ ใส่ตัวดอเด็กลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นคำว่าภูมิใจค่ะ ภูมิใจอ่านว่า ภูมิใจนะคะ คำนี้นะคะก็อ่านว่าภูมิใจค่ะ เหมือนกันค่ะ มีสระอีแต่เราไม่ออกเสียงภูเราไม่ออกเสียงสระอีนะคะ เราจะไม่อ่านว่าภูมิใจนะคะ เราจะอ่านว่าภูมิใจ สระอีตัวนี้นะคะ ก็ควบไปกับมอมาได้เลยนะคะ มอมาตัวนี้อยู่ในมาตราแม่กลม นะคะ ก็สะกดด้วยมอม้าเนาะ ต่อไปนะคะ สมัครงานค่ะ อ่านว่าสมัครงานนะคะ คำนี้นะคะเหมือนกันค่ะ จะมีรอเรือนะคะ อยู่ตรงนี้ คอควายนะคะ จะอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กกนะคะ กอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ ก็ เขียนกอไก่ลงไปนะคะ สมัครงาน ต่อไปนะคะ เครื่องจักร เครื่องจักรนะคะ คำนี้ก็อ่านว่าเครื่องจักรค่ะ ไม่ออกเสียงตัวรอเรือหลังกอไก่อันนี้นะคะ กอไก่ก็อยู่ในมาตราแม่กกเหมือนกันนะคะ ก็เขียนตัวกอไก่ไปนะคะ งานในชั่วโมงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เสร็จกันหรือเปล่า ถูกกันหมดทุกข้อหรือเปล่าคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูมีการบ้านให้นักเรียนทำด้วย แต่เป็นการบ้านที่ไม่ยากเลยค่ะ นั่นก็คือให้นักเรียนนะคะ เปิดไปนะคะ ในหน้าที่ 145 ค่ะ 145 ให้นักเรียนนะคะ เขียนข้อความต่อไปนี้ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดค่ะ ข้อความนะคะมีอยู่ว่า มีเกียรติและซื่อสัตย์ กิจวัตรปฏิบัติดี ตั้งจิตมิตรไมตรี ธงชาตินี้ เอกลักษณ์ไทย คัดมาให้สวยๆนะคะ นักเรียนคะ คัดมาให้สวยๆนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เรามาเจอกันใหม่นะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ คุณครูขอไม่เฉลยการบ้านอันนี้เนาะ เพราะว่าให้นักเรียนนะคะ คัดเนาะ ก็เขียนเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ เขียนตามข้อความนี้ลงไปเลย แต่เขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด ไม่ต้องรีบเขียนนะคะ ไม่ต้องรีบเขียน ให้เวลานานๆได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดคาบของคุณครูส้มแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ครูส้มต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.